นักศึกษานักวิชาการและผู้สนใจเข้าร่วมฟังงานเสวนา อนาคตบ้านไทย ฉลาดใช้พลังงานยั่งยืน ที่จัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โดยนายวีรพันธ์ชินวัตร คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกล่าวว่า ทิศทางการออกแบบและเทคโนโลยีการก่อสร้างบ้านในอนาคต ภายใน 10-15 ปี จะมีทิศทางที่เปลี่ยนไป โดยเปลี่ยนเป็นบ้านสำเร็จรูปหรือบ้านถอดประกอบได้มากขึ้น จะทำให้การสร้างบ้านเสร็จเร็วขึ้นภายใน 2 เดือน จากปกติต้องใช้เวลาก่อสร้างนาน 7-8 เดือน โดยวัสดุเบาและระบบแห้งจะเข้ามาแทนการก่ออิฐฉาบปูน ซึ่งในประเทศไทยเริ่มมีการผลิตแล้ว เนื่องจากค่าแรงที่ปรับขึ้น และแรงงานก่อสร้างที่หายากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องการขนส่งที่เป็นต้นทุนการผลิตที่สำคัญ รวมทั้งค่าวัสดุก่อสร้างบ้านที่สูงขึ้น ซึ่งนวัตกรรมถอดประกอบจะสะดวกประหยัดเวลาและราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับการก่อสร้างแบบปัจจุบัน
สามารถใช้ระบบนวัตกรรมที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือการก่อสร้างแบบเปียกได้อีกต่อไป ก็ต้องเปลี่ยนมาใช้วัสดุที่ เสียเศษวัสดุน้อย นะครับ ควบคุมได้ง่าย ก็คือต้องกลับมาใช้ระบบที่เรียกว่า modular system นะครับ เพื่อ ลด cost ต้นทุน แล้วก็ลด cost ระยะเวลาในการก่อสร้าง ซึ่งถ้าเป็นระบบ modular พวกนี้แล้วใช้ประกอบที่โรงงานแล้วขนส่งมาเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ประหยัดเวลา ประหยัดค่าดอกเบี้ยในการลงทุน
นอกจากนี้คณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบมจธ.ยังกล่าวอีกว่า ปัจจุบันปริมาณพลังงานของไทยเริ่มลดลง จึงต้องพัฒนาการออกแบบและการก่อสร้างบ้านแบบประหยัดพลังงาน และใช้พลังงานอย่างยั่งยืนเพิ่มเติม และเปิดทางให้พลังงานทางเลือกเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เช่นพลังงานจากแสงอาทิตย์ และการนำน้ำที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และขณะนี้ต้องกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าการใช้พลังงานทดแทนให้มากขึ้น